มันมาเป็นแคนเลยอะ เอ้า doyser doyser จีนแดงเหรอคุณมาลบหลู่อาจารย์ได้ยังไงเนี่ยฮะ ลบหลู่ผู้สร้างตำราเลยโดน เอาดิ เอาดิก็มาดิครับเหมือนลอยขอตบหน่อยขอตบอย่าไปทำอะไรมันข้ามเองข้ามเอง จะจะไอ้นี่ทำไมเหวอดอยแตกดอยจีนแดงกี่ตัวแล้วมันตายกี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้วห้าตัวยัง สิบตัว โอ้เฮียมาเป็นแคนแล้ววะมันมาเป็นแคนแล้ว เอ้า doyser จริงเหรอวะตัวจริงเหรอวะกูเจอเจ้าของตำราว่ะเฮียเจ้าของตำรามาวะเอาว่าไงดอยคำจริงหรือเปล่าเนี่ย มันยังไลฟ์อยู่เหรอวะตีสองเนี่ย ฮะดอยคำเล่นแลเล่นแก๊กเหรออย่างนี้ก็สวยอะสิอย่างนี้ก็สวยอะสิ
ผมว่าไม่ใช่ว่ะพี่ พี่ดอยเขาไอ้นี่เล่นเกมอื่นอยู่
อ้าวเหรอไอ้เหี้ยงั้นตัวปลอมแหละไอ้สัตว์ดอยคำปลอม
ตัวปลอมตัวปลอม
ไอ้เหี้ยดอยคำปลอมดอยคำจีนแดงไอ้สัตว์กูเจอดอยคำจีนแดง
雪花飘。
เอาหนักๆในแก๊กอะดอยคำจีนแดงปาล์มจบบนนะเว้ยไอ้ลิง ไอ้ลิงระวังลิง ปาล์มเร็วนะแฟดอะ เร็วกว่ากูอีกไอ้เหี้ยน่าหายนะไอ้นั่นหายนะ
โอ้แย่แย่ล่างแย่
เฮ้ยสามตัวเลยว่ะ จะตายแทนเองค่ะอี มึงกล้าเหรอตามจริงอะ ว่าแล้วมันต้องกล้ากล้าเพราะมันมีเพื่อนไหมแหละแม่แหละแม่แหละ เฮียลิงว่าว อือครึ่งหลอดเฮ้ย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  เฮ้ย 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 เป็นเฮียเนี่ย เอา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  อืมเฮียแม่งเฮ้ย เสียเวลาเลยกูค้าง เกือบไอ้เหี้ยเมื่อกี้
แอลขวาเพียบแอลขวาเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวาโอ้เยอะเยอะเฮ้ยแต่ตบได้นะตบได้นะกูตบเรียงตัวเลย
มามามามันมันมันเอานะ
ตบอันนี้อยู่ โอ้โหเลือกถูกหรือเปล่านะ โอเคได้อยู่ เฮ้ยแต่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
Hello, motherfucker.
เฮ้ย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  พักพักมาหน่อยเสียพักมาหน่อย ไอ้ทอนทอนยิงไว้ทอนยิงไว้ไอ้เน่เน่จับเน่จับเลยเออเน่จับเลยตตวง เพื่อนมันถอยแล้วเพื่อนมันถอยแล้วเอ้ามีฟิกโอ้โหเซอร์ไพรส์กูเลย
<laughs> หมด
ฟิกไปนู่นเลย
ล่างสี่สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้ว
ล้างสี่ สี่ก็เล่นดิสี่ก็เล่นดิสี่มานอ่านกา ตีแม่งตายหมดเลยเล่นเลยเล่นเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไง ให้เห็นป่ะหนึ่งสี่ บอกแล้วไงมันไหวเห็นไหมเจ้าช่างร้องเลยอ้ายปไหลฟ้องตาย
ล่างมาได้ล่าง
ใช่ป่ะอ๋อไอ้ไอ้นี่ตายไปเลย นี่มึงตายได้มาเลยนี่ลำ นี่ลำมึงตายมึงไม่ใครได้มึงหรอก เอาดิ เอาดิก็มาดิครับเหมือนลอยเว
ข้างหลังแต่ skill ผมหมดแล้วแต่
อะไรวะตายหมดแล้ว
skill ผมหมดแล้วสวย
โอเคอยู่แล้วไอ้นี่ไอ้นี่นี่ต้องไปตายไอ้นี่ต้องไปตายเป็นห่วงนี่ triple kill โดน nerf เฮียมันโดน nerf แน่ๆกูบอกให้นะอะไรอะแบบคือเวอร์มากเห็นไหมเมื่อกี้ที่กูตีอะ เวอร์เกิน damage ขนาดนั้นอะ คือตีพวกเฮียนสามทีตายเลยอะพึบพึบพึบตายเลยสามทีบอกแล้วเล่นปลาไหลเนี่ยไม่ต้องออกไม่ต้องออกตีเร็วไอ้ดอยแตกดอยจีนแดง
รอยจีนแดง
ดอยจีนแดงแตกเอ้ยไอ้นี่ต้องตายว่ะรอบนี้ ดอยจีนแดงแตกแล้วจะจะไอ้นี่ทำไมเหวอดอยแตกดอยจีนแดง <laughs> ไปยังไงล่ะดอยจีนแดง ดอยจีนแดงว่าไง <laughs> เออหนูไม่ถนัดตัวนี้ไอ้นี่ดีแล้วไม่เป็นไรเล่นโคตรง่ายเลยนี่มึงตายอย่างเดียวพอตายแล้วข้ามได้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เล่นแทงนะเล่นแทงอย่าคิดมากนะครับ
ถ้าหนูตายพี่จะไม่ด่าพ่อหนูใช่เปล่า
เฮ้ยกูจะด่าพ่อมึงทำไมวะเนี่ยฮะ เคยด่าพ่อใครด้วยความไร้เหตุผลเหรอฮะเป็นไงดอยจีนแดง เออจะฟ้องแม่งนะ <laughs> เวลาฟ้องแม่งดอยจีนแดงต้องสั่งสอนหน่อยดอยจีนแดงนี่มึงบังอาจมาลบหลู่ตารางเหรอวะมึงทำงี้กันได้ไงวะกับคนผู้สร้างตารางของกู เฮ้ยดูสวยนะเนี่ยขอตบมันหน่อยขอตบอย่าไปทำอะไรมันข้ามเองข้ามเอง เอ้าอะไรวะดูนี่เหี้ยน่ะ
แรงทีเดียวเลย
ตายแล้วเหรอ อะไรวะกูตีมันทีเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย งงเลย
กูไม่เข้าใจกูงง
อะไรกันนี่ต้องสามป้อมนะ สามป้อมนะจีนแดงต้องโดนหนักๆหน่อยไอ้จีนแดงต้องโดนหนักๆหน่อย
ดอยจีนแดง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไปไปกดอันตีทำไมเอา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 ลวนมาแล้วลวนมาแล้วเอาเอาเดาฉันเอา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 ไงเนี่ยมึงเอาไงกับชีวิตมึงเนี่ยเนี่ยเฮ้ยรอรอกลับมาก่อนเฮ้ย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 มาแล้วไอ้จีนแดงไอ้จีนแดงมา ตายตายมึงตาย ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยโดนดูดเฮ้ยมีล้างเปล่าไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ได้อยู่นี่ได้อยู่ไอ้ไอ้เอาไอ้ดอยคำไม่ได้เอาไอ้ดอยคำจีแดงโอ้ทีเดียวเองโอ้โหเอาไอ้นี่แตก ไอ้นี่แตกเอาสามป้อมเลยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
หนูโดนป้อมตีให้อยู่
เออว่ะไอ้นี่อุตส่าห์ไปโดนป้อมตีเมื่อกี้ ดอยคำจีนแดงเหรอคุณมาลบหลู่อาจารย์ได้ยังไงเนี่ยฮะ ลบหลู่ผู้สร้างตำราเลยโดนกี่ตัวแล้วมันตายกี่ตัวแล้ว กี่ตัวแล้วห้าตัว ยังต้องสิบตัวสิบ เฮ้ยอย่าไปฆ่ามันเยอะเฮ้ยให้กูฆ่ามั่ง
Hello, motherfucker.
อ้าวเอ้หรอมาจะไอ้เหี้ยโดนทีเดียวตายเลยเอาตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้พวกจีนแดง
<laughs>
ไอ้จีนแดงแย่แล้วมึงอะไรวะกูตีธรรมดาตายเลย
แย่แล้วกินได้
อะไรกูเก่งเกินไปแล้ววะเนี่ย ตีแรงเกินต้องเสิร์ฟสามป้อมให้กับดอยคำจีนแดงสักหน่อย นี่มึงบังอาจมาลบหลู่นะ จิ้มทีเดียวตายเลยเมื่อกี้นี่แค่แทงธรรมดานะเนี่ยไม่ได้กด skill เลยเนี่ย เอาสมอจิ้มตูด แล้วมึงจะค้างทำไมอีกแล้ววะโปรแกรมฮะไอ้ควายโง่ปะเนี่ยมึงอะ เอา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  เงยมึงดูดกูเหรอดูดกูเหรอเฮ้ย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 กูตายเฮียกูตายเฮ้ยเฮ้ยฆ่ามันเออไอ้กูตายเลยไอ้เวรดิ โอ้แม่งจะไม่ได้ฆ่าเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจบแล้วไม่ทันละ
<laughs>
อุ้ย มึงนะกล้ามาลบหลู่อาจารย์กูเหรอฮะผู้สร้างตำรา ฮะต้องโดนเผามึงอะ